กินเข้าไปตาเปอร์อย่างนี้
หุยหุย
six two มันมี one two แต่ผมชอบ true ของแท้
เย็บ
เอ้าโห
ไอ้ บอสอยู่ไหนบอสไปไหนเนี่ยบอสไปไหนเนี่ย
เห็นปะ
ขนาดเลย
เจอแม่งคนเดียวแย่แล้ว
ไม่ใช่ โอ้โหนี่
โอ้ยอุ้ยแตกต่างเลยอะ
โอ้โห ห้องนี้เหรอพี่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับจะพาทุกคนต้องบอกว่าบุคคลคนนี้นะเป็นหลายๆคนที่ขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ครับว่าผมอยากจะฟังสตอรี่กับเขาคนนี้สักหน่อยนะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณทุ่งครุจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะเราอยู่กันที่บ้าน ใครไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเข้าไปนี่วันนี้เล่นมุกกวนตีนไม่ได้นะ
ใช่พี่
จะโดนส้นตีนนะวะ
ชายฉกรรจ์เต็มเลยพี่โคก
ฮะ วันนี้เราจะมาทลายแก๊ง69กันครับไปดู
โอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนี่นะฮะวันนี้เราจะมา ใจฟูไดอารี่กับพี่ต๋อง69ครับผม ต้องบอกอะอะไรพี่
เฮ้ย ไม่มาคุยกับเขาแล้ว
พี่เรียกใครอ่ะ
บอส
อ๋อเด็กรับใช้เหรอ พี่ต๋องมีหน้าที่อะไรตอนนี้
ผมเป็นที่ปรึกษาเขาอยู่อะ
เหรัญยิกที่ปรึกษาใช่ไหมที่ปรึกษา ของ BOSS69
ใช่ครับดูแลการตลาดด้วย
ดูแลการตลาดด้วย
รูปหล่อ
แล้วพี่ผมคุยกับพี่เรื่องอะไรเนี่ย
คุยกับเขาเนี่ย
นี่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บังมาพอดี
กุ้งก็ยังเป็นอยู่นะพูดถึง ไม่อะไรเอา
เขินเหรอ
แก้เขินก่อนเขาไม่คุยกับกู คุยกับกุ้งก่อน โอ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว้จะตายแล้วเดี๋ยวหาผู้ใหญ่ไว้แป๊บนึง
สวัสดีครับบอส ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาไปเลย
คือ
อื
พอกูจะคุยกับคนที่คุยได้ก็ไม่คุยกับกู
ม
จะคุยกับคนที่ตั้งใจมาคุย ก็ไม่คุยกับกูเมื่อกี้บังดูน้องน้องกูน้องแท้ๆนะ ยังเดินเป็นอากาศไปเลย ใครเข้ามาแดน69นะครับแดนแรกรับ คือต้องมานี่ก่อนเลยครับล้างจานอ๋อไม่ใช่ล้างปูโอ้โห
นี่สดๆจริงๆเลย
นี่ วันนี้รู้ว่าโค้กซีโร่สตอรี่มาครับผมโทษทีครับ
สาขาของเรานะครับนี่ปูทะเลครับ
อันนี้พูดจริงพูดจริงเนี่ย
อันนี้พูดจริงพูดจริง
พูดจริงนะ
พูดจริงพูดจริง
โอ้โหโอ้โห โอ้ยเหี้ยเลือด
อุ้ย
โอ้ยโดนจริง
โหหนีบจริงหนีบจริง เฮ้ยหนีบ
สดจริงอันนี้เรียกสดจริง
แม่งสดจริง
ขอกระดานหน่อยพี่ขอกระดานหน่อยครับ
อันนี้เรียกสดจริง
เฮียกูโดนเปิด
แล้วเปิดแล้ว
แย่เล่นเหรอ
จริง
500หายปะ จ่ายเลยเนี่ย
500หายไป อุ้ยแผลใหญ่อะเนี่ย เอาพัตเตอร์พอเถอะ2 บาทเถอะโอ้โหคลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ LINE @โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ พี่ไปในบ้านดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาปะ เดี๋ยวจะพาโดนทั้งแก๊งด้วย
มีหน้าที่ดูดเดียว
มีหน้าที่อะไรนะเดี๋ยวก่อนพี่อะไรเนี่ย
ดูฝุ่นอะ
พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยนะตัวก่อนพี่อะไรเนี่ย
ชื่อแมวครับ
พี่นะ
ชื่อแมวครับแมว
พี่แมว
ครับ
พี่แมว เดี๋ยววันกี่วันแล้วเนี่ย
4 วัน
4 วันแล้วเหรอแข่งกับใครเนี่ย
แข่งตัวเองแหละ
หรือทะเลาะกับหมอนเหรอ
หมอน
แผนกอะไรเดี๋ยว
แผนกดูดครับ แผนกดูด
ดูดอะไรดูดทดลองเหรอ
ฝุ่นเลยพวกฝุ่นนี่ไง
อ๋อฝุ่นแต่จานแกแม่งไม่ใช่ว่ะ
นี่
เอ้ยอ๋อ ที่หาเนี่ยนะ
ก็แน่ๆที่เป็นอย่างเงี้ย
กินก่อนเดี๋ยวหกโอ้โหมือเบอร์แบบ โอ้โห
กินเข้าไปตาเปยอย่างนี้
หุยหุย
ซิทูมันมี one two แต่ผมชอบ true
เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้ว
อะไร
ระงับการใช้ไว้หน่อยนะคนเนี้ย
มันเป็นอย่างนี้จริง
นะ ไม่มันจะเกินไอ้นี่ไงเกิน สรรพคุณ
โดด
จะเกินโดส
อุ้ย
โอ้โดส
ลองหน่อย
ลองด้วยนะคุณลองแล้วจะเป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้งั้นเก็บดีกว่า
ลองหน่อย อ่า
บ้าปะใครจะพูด เฮ้ย
ก็ถ้าผสมไม่อยู่แล้วไงก็หัวเชื้ออย่างเงี้ย ของแท้
เย็บ
เอ้าโห
ไอ้ บอสอยู่ไหนบอสไปไหนเนี่ย
เนี่ยนี่
บอสไปไหนเนี่ย
เห็นปะ
หืม
ขนาดเลย
เจอแม่งคนเดียวแย่
อะไรเนี่ยแล้ววันดูดิอ่ะ
ทูกูยังไม่ลงเลยกูเริ่มแบบว่ามือปาก กินก็เชื่อคนง่ายด้วยเราอ่ะโอ้โห
นี่
ดีอันนี้ดีเฮ้ยกินในนี้กินอย่างนั้นได้ไงมันผสมกันนี่ไง
อ้าว
อ้าวแล้วมันไม่
ไม่รสชาติไงรสชาติ
ว่าผมอย่างนี้ผมกินไม่อยู่แล้วไงผมต้องอย่างเงี้ยหัว
ไอพี่แมวมึงบ้าปะเนี่ย แล้วไม่กูโอ้โห
นะครับ
เป็นไรอะ
ของดีของดีครับ
เข้ามาเนี่ยเขาใส่เสื้อ BOSS69 BOSS69เจ้าของบ้านจะไม่ให้กูสักตัววะเนี่ย ถามมาดิ เอาได้มาให้ผมไหมเนี่ย
อ้าวได้พี่
ใช่เปล่าตอนแรกมาให้ใคร
นี่ไงให้พี่นี่ไง
ใช่เปล่า
450ครับ
โอ้โหแกนี่
สีอันนี้แจกสีนะเพื่อนสี
ปิดโอ้ยเปลี่ยนเลยดีกว่าตอนแรก เปลี่ยนเลยดีกว่านะเราจะได้จำหน้าเราได้เจอคนทำกับข้าว แม่งด้ามโผล่เลย กูเราเหลือเชื่อเลยปลอมหรือจริงกูไม่รู้กูตีไว้จริงก่อนแล้ว กูรีบเปลี่ยนเสื้อก่อน
ครับ
สวัสดีครับ ผมอยากรู้จักพี่มากเลย
ตำรวจด้วย
พี่ตำรวจปะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตำรวจทำข้าว
ผมทำความรู้จักโค้กซีโร่นะ
ครับผมรู้จัก
โอเคครับผมรู้จักกันนะถอดแว่นก่อนเดี๋ยวว่า
อ่าโอเครู้เรื่องรู้จักกันนะ
โค้กซีโร่นะ โอ้โหถอดเสื้อไม่เท่าไหร่ ตรงเอวตรงเอวตรง วันนี้วันอะไรที่เรียกมารวม meeting กันทุกทีเป็นอย่างนี้ป่ะทุกวัน
นี่ไง
เป็นป่ะ
เกือบทุกวันเป็นอย่างนี้
หรอ
แต่เป็นวันอาทิตย์
จะเป็นทุกวันอาทิตย์เหรอ
วันอาทิตย์จะมีแบบ meeting ทุกวันอาทิตย์ วันครอบครัวอะไรเงี้ย
อ๋อ วันนี้วันอะไรวะ
ก็วันนี้โค้กมาไง จริงๆก็ไม่น่าไปซื้อมาหรอกปะไม่ต้องให้กินไง
อ๋อ
ซื้อเป็นหมื่นเลยนะเว้ย
ซื้อเป็นหมื่นเลยเหรอ
โห
เพื่อใคร เพื่ออะไร
ผมกินผมกิน
อ๋อ ตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย ของบอส69
แชมป์เฮ้ยทำอะไรบ้างบอกเขาไป
ตอนนี้ทำ6162ครับ
ไม่กับข้าววันนี้ทำอะไรบ้างพี่กับข้าว
เกี่ยวกับอะไร กูว่าอะไร
โดนแล้ว
นี่นะครับนี่คือต่อเติมมาฮะ เป็นที่ว่างของข้างบ้าน อันนี้ไว้ประชุม แล้วถ้าฝนตกอ่ะ
เปลี่ยนกันเพื่อน
ไม่ได้ถามเลย
ก็เนี่ยแดดร่มให้มันนั่งบนเนี่ยแหละ
อ๋อก็กะว่าเดี๋ยวเรามาได้ ไอ้ที่กินเหล้าอ่ะเฟี้ยวจริงๆเลยเว้ยจะถามว่าเมาได้ไหมเนี่ยบันไดแบบเนี้ยถ้าเมายังไงเนี่ยโอ้โห
เนื้อที่จำกัดพี่โค้ก เดี๋ยวต้องลงทีละคนลงทีละคน
ผมก็ไม่รู้นะว่าจะประหยัดต้นทุนเพื่ออะไรบันไดให้มันยื่นมาหน่อยอะไรแต่เดี๋ยวมันจะพาไปดูห้อง ที่เขาลงทุนไปกว่าเกือบ500,000ว่ามีอะไรบ้างกับบันได ที่เราเห็นเนี่ย ว่าทำไมไม่ทำให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย
พื้นที่น้อยหรือเปล่า
ค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะไม่เดี๋ยวกล้องกูเป็นรอยนะ
ทีละคนทีละคน โอ้ย
มันดีมันรัก
ยังไง
สบายดี
สบายดีนะ
ทานที่ก่อนนี่นะอันนี้หิน เขาบอกว่าใครอยู่แถวละแวกประชาอุทิศทุ่งคุ คนนี้ก็มีแต่ให้ ให้จนจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่ก่อนเส้นใหญ่กว่านี้นะ
เดี๋ยวนี้เป็นหนี้แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปปั่นบอสก่อน
ครับเพื่อน
ปั่นบอสก่อนอ่ะแล้วนี่เดี๋ยวใครจะพาผมไปรีวิวไอ้ห้องอะไรเกือบ500,000อะไรของ
แมวห้องกองเหรอ
ห้องกองห้องอะไรอ่ะ
แมวพา
เดี๋ยวใครให้ใครไปนะ
ว่า ไปไหนเนี่ย
ให้แมวพาไปรีวิวห้อง
ห้องไหน
ที่ลงทุนไปเกือบ500,000กูว่าเราไปกันเองไหม ฮะ
นี่ห้องนี้
เดี๋ยวพี่แมวเขาพาไปดูพี่พาไปทัวร์
จะพูดรู้เรื่องว่าป่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเกือบ ก็ครึ่งล้านแล้วกัน นี่นะครับห้องนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเนี่ยดูดิจากข้างนอกนี่ดูข้างนอกก่อน ดูข้างนอกอย่างกับห้องแถวก่อสร้างอ่ะ ห้องแถวก่อสร้างเหมือนกับว่าเอาแผงมาปิดอะไรเงี้ย
ครับ
นึกออกปะ
ดูน็อตยังยิง
แต่เขาบอกห้องนี้แหละเกือบครึ่งล้าน
โอ้ย
บ้าเปล่า โอ้โหนี่
โอ้ย แตกต่างเลยอะ
โอ้โห ห้องนี้อ่ะพี่
เบิร์กอยู่คนเดียวทั้งคืน24 ชั่วโมงในห้องเนี้ย
โอ้โห เป็นไง ดูดินี่ซูมไหนซูมเหงื่อไม่เหงื่อ เหงื่อออกเป็นเม็ดเลยนะ แมวมีฉายาไหมฮะแมวฉายาอะไรนะ
แมวส้มซีน
อะไรนะ
แมวส้มซีน
มึงก็อย่าเพิ่งตีสิมึงบอกกันสิเดี๋ยวเพิ่งตีอะไรนะ
แมวส้มซีน
มันมาจากอะไรอะแมวส้มซีนเดี๋ยวก่อน
มาจากตัวส้มไหม
มาจะเอาตรงตัวเลยนี่หว่า
ส้มซีน
อ๋อส้มซีดเหรอ
อ๋อส้มซีด
เอาดิหัวหน้าเอาดีๆดิเป็นอะไร ตบมือ ตบมือ
อุ้ยเอาผมเลย
อ้าวจับ
น้องผมโชว์หน่อยไม่ใช่คือผมเนี่ยผมบอกว่าชุดแค่500,000ผมตีไม่ได้ผมตีมาชุดเป็นล้านสมัยนั้นจริงๆอ้าวแล้วทำไมเห็นหน้ากูวะ
อีกฝั่ง
อ๋อไอ้เหี้ย
ฝั่งเลยพี่โค้ก
น้องตีจังหวะไหนเต้นจังหวะนั้นโอเคป่ะโชว์ไปเพราะว่าเรากิน
6-2
จะขายของหน่อย เราทำได้เพราะเรากิน
6-2
แค่นั้นจบเอ้า
ตีเป็นใช่ป่ะ ไม่ได้ว่ะ
ยังไง
ไอ้แบบแนวนี้ไม่ได้
ไม่ได้
no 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 แนวไหนครับแนวแบบ
ต้องแนวอะไรพี่
แนวนอนนะ
พอไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วนี่เขาว่าเต้นมันแล้วมึงมาตีไม่มันเลย
อ๋อ อ๋อเหรอตีมันนะพี่
เขาเต้นมันมากเลย
ไม่ถ้าเขาเต้นแบบเนี้ยใครก็ตีไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วย
เอ้าโอ้ ลืมเก็บอะไร เขาให้รีวิวห้องมันเป็นอะไรอะไรไงกองชุดนี่เท่าไหร่
อ๋อ ชุดนี้ครับ 340,000ครับ
340,000
กีบ
โอ้โห
ห้องนี้ก็ 480,000ครับจับ
เหี้ยเป็นเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
69นี่คือตั้งมานานเนี่ย
ตั้งมาพันกว่าปีแล้ว
ใช่ป่ะ
แต่ราชวงศ์หมิงอะ
บอสรู้แต่69นี่ตั้งมานานเนี่ยนานแล้วเหรอมันมาจากอะไร69
มาจาก
ฮะ มาจากอะไร69
หกล้มแล้วต้องก้าวลุกเดินต่อไป
เอาเรื่องจริงนะ
จริง
จริงจริง
หรอ
ใช่
มันเป็นปรัชญาชีวิตนี่แหละ
คำนี้เลย
มันเป็นปรัชญาชีวิต
Okay.
ก็คือว่า บอส
เอาชีวิตไม่เคยเจอเรื่องเนี้ย
หกล้ม
แล้วก็จะมาถึงนี่เป็นไหม
เป็น
นั่นแหละ
โอ้มันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ตัวเลขที่ทะลึ่งนะ
ไม่ไม่ใช่
ที่กลับหัวกลับท้ายอะไรอย่างงี้69อะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่ใช่ลูกบอส69ด้วยไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่ลูกแบบมอไซค์ที่แบบว่าเกี่ยวกับนักซิ่งอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ต่อไป
เกิดมามันก็ต้องมีหกล้ม
เออ
แต่เราก็ต้องลุกก็เดินต่อไป
ใช่
เราหกล้ม
มันเป็นปรัชญา69
แล้วก็ลุกก้าวเดินต่อไปเชี่ยหินกับบอสนี่คือตีคู่มาตั้งแต่ยังไม่มีเลยใช่ไหมสมัยที่หกล้มด้วยกันเหรอ
ไม่ครับ ไม่มันมีตังค์ผมก็เลยคบมันรวยใช่ไหมรวยจริงนะเว้ย
เหรอ
มันมีเป็นร้อย
100 ล้านเลยเหรอ
100 บาท
นี่
คบกับบอสมากี่ปีแล้ว
สัก4 ปี
4 ปี
ประมาณสี่
นิสัยบอสเป็นไงบ้างนิสัยบอส
ก็เจอมาตั้งแต่วันแรกก็ผมก็ไม่
ไปไกลก่อนนี้ไปไกลก่อนเขาจะเผา
ตั้งแต่เจอวันแรกผมก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย
เพราะอะไรอ่ะ
ชอบใจเขา
เหรอ
ใจมันได้
จริงๆเลยเขาเป็นคนยังไงลึก
คนใจดีมากนะจริงๆแล้วนะ
ๆ
ใจดีใจบุญผมมองว่า มันดีเกินไปด้วยซ้ำดีจนบางทีผมมองว่าเหมือนมันโง่เลยแต่จริงมันไม่ได้โง่
เหรอ อืม
มันแค่ต้องการซื้อใจคน
อืม
ก็ชอบช่วยเหลือคนมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ก็ สมมติมันมีเงินล้านหนึ่ง
อ่า
มาได้ผมหมดล้าน
ถ้าผมเดือดร้อนเลยนะ
ใช่
บอกเอ้ยบอสกูยืมเงินล้านนึงก็ให้ล้านนึงเลยเหรอ
ให้ล้านเลย
แบบนี้เลยเหรอ
มันมีเท่าไหร่มันให้หมดเลยจนไม่มีตังค์เลยมันก็ให้หมด
เหรอ
มันมีรถคันเดียว ใครขอยืมรถมันให้เลย
เอ้ยอันนี้เรื่องนี้ผมเคยรู้มา
มันยอมนั่งแท็กซี่
อืม
<laughs> มันเป็นอย่างนี้ตัวเองไม่มีก็ยอมนั่งแท็กซี่ตอนที่มันตกต่ำอะนะตอนที่ไม่มีอะนะใช่
เหรอ แสดงว่าบอสนี่คือว่าหกล้มคลุกคลานมาบ่อยมากมีแล้วหมดมีแล้วหมดมีแล้วล้ม
แต่มันสร้างไวอะมันสร้างแป๊บเดียว มันเป็นคนเดียวที่แบบว่า ลงปั้นเงินจากหลัก ร้อยหลักพัน
อืม
ปั้นเป็นล้านได้
เหรอ
โดยธุรกิจที่ขาวๆด้วย
โดยธุรกิจขาวๆด้วยเหรอ
ใช่
เนี่ยน้องๆต้องบอกว่าบอสเนี่ย ที่ FC หลายคนขอมาเนี่ยชีวิตเขาอ่ะที่ผมมันน่าค้นหาคือตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับข้างในนะ บอสในเรื่องข้างนอกเยอะมาก เรื่องอีเฮียก็เยอะ
ผมมองว่าไม่มีใครทำได้หรอกเรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะจะทำให้ทุกคน
ผมชอบมันคำหนึ่งอ่ะสมมติว่าผมอยากได้ผมขอรถมันนะผมขอหน่อยผมขอเลยนะคันเนี้ยผมขอนะ
อ่ะ อย่างเช่นรถอะไร
สมมติว่า R Vellfire อย่างเงี้ยว่าขอได้ไหมไอ้ผม
รถใหญ่เลยนะ
ก็ขอ Fortuner มาคันหนึ่งนะมันก็ให้ผมมาผมถามมึงไม่รักเหรอรถอ่ะ
เออ
บอกรถกูก็รักนะแต่กูรักเพื่อนมากกว่าแม่งบอกผมอย่างนี้
เชี่ยอุ้ยเฮียเจ็บปู
จริง
ตบมือแล้วดัง
ผมพูดผมอย่างนี้จริง
ใช่เหรอ เฮียมองเลยว่า EP นี้ออกไปเนี่ยเชื่อเกินว่าคอมเมนต์คนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากบอสน่าจะเยอะมากนะก็ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าบอสได้ช่วยเหลือใครไปบ้างช่วยเหลือในรูปแบบไหนบ้างณขนาดวันนี้นะผมติดตามเพจของบอสอยู่ก็เขาเจอใครที่น่าสงสารหรืออะไรเงี้ยบทจะช่วยก็ช่วย
ต้องมี
สิ่งที่เขาทำที่เขาถ่ายคลิปหรืออะไรเงี้ยคือเอาตรงนะมันเป็นแค่ส่วนน้อยๆ
น้อยไอ้ที่แต่ก่อนนี้ไม่เคยถ่ายเลยเพียบเลย
ส่วนเล็กน้อยมากๆไอ้แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์อะไรที่เขาให้เนี่ยมันส่วนเล็กน้อยพอมันได้หินเล่าให้ฟังนี่ยิ่งไปใหญ่เลย
ใช่ ผมบอกให้แต่ก่อนมันไม่มีตังค์สักบาทนะ มันขอผม500อย่างเงี้ย มันไม่ได้ขอมาใช้เองนะขอไปแจกเขา
หรอ
เป็นอย่างนี้
แบบเนี้ย
แบบนี้ <laughs> ผมงงว่าล่ะ
เขาเรียกผมงงนะผมจริงว่าคือ เราอยากค้นหาในตัวตนของเขาเพราะว่า เราชอบในการความคิดใช้ชีวิตสไตล์อะไลฟ์สไตล์เขาแบบว่าเป็นคนที่แบบเราแม่งหาไม่ได้แล้วมันหายากอาจจะหาได้แบบแต่เชื่อเกิน
ไม่ได้เราผมมองว่าผมเป็นแบบมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีทาง
หรอ แล้วเอาชอบอะไรในตัวเขาหน่อยนิสัยใจคออะไรเขา
นี่ของ จริง กินขนม
เดี๋ยว
ให้ทุกวันถามจริงจริงวะ
เก็บสวยเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อ
บ้านนี้ให้ทุกวันถูกปะ
ครับ
ถามดู
อ๋อ เคยงงไหม
งงเหมือนกันครับ
แล้วแก
บางทีก็เกรงใจเหมือนกันครับ
น้องเคยถามไหมว่าพี่ให้ผมเรื่องอะไรทุกวัน
แต่ว่าเขาให้ทุกคนนะ ผมก็ติดตามเพจเขาอยู่ BOSS69
ก็เท่ากับว่าเราก็ได้กินได้ใช้เลยนะวันๆนะ
ครับ
ใช่ไหมถึงว่านะวนมาตรวจตาแถวนี้บ่อยจัง
ไม่มา ลงใบกล่อง
แล้วพี่บอสเป็นคนดีไหม
ดีครับ
ดีป่ะ
ครับ
เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนชอบอะไรในตัวของ BOSS69ถึงอยู่กับเขามา12 ปี
ผมว่าใจเขาเป็นคนใจใหญ่รักพี่รักน้องรักเพื่อนรักฝูงอะไรเงี้ยเอ็นดูน้องทุกคนหรือว่าอะไร ผมก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เขาเอ็นดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆกับเพื่อนฝูงเขาก็เยอะมากกว่านี้แหละแต่ว่าเนี่ยมีงานอะไรเราก็มาช่วยอะไรเงี้ยอยู่กับเขารักเขาเขาบอกว่าผมเหมือนน้องชายเขาคนนึงเขาก็เหมือนพี่ชายผมคนนึงแหละเราไม่ต้องบ่นว่าอยากได้หรือว่าอะไรเขาจะให้เราเองเลย
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับโดยไม่มีข้อแม้เลยว่าเราอยากได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้
ไม่เอาก็ไม่ได้
ไม่เอาก็ไม่ได้ ถ้าสมมุติเขาให้นี่คือเราต้องรับไว้เป็นแบบว่าเป็นมารยาทเลย ยังไงก็ต้องรับไว้อะไรเงี้ย
หลังจากนั้นก็เอาน้องเรามา
ใช่
ที่เข้ามา
อันนี้เอาน้องชายเข้ามาเอาน้องชาย
ทีนี้การเราเข้ามาในกลุ่ม หรือว่าในครอบครัว69แต่ละครั้งนี่เขาต้องผ่านบอสอนุมัติไหมหรือว่าบอสต้องมาดูไหม
คือต้องเห็นหน้าเห็นตาก่อนเห็นหน้าค่าตาก่อนดูนิสัยดูความคิดดูอะไรพวกเนี้ยแหละ ไม่ใช่ว่าถ้าสมมุติแบบว่ามีเงินมีอะไรแล้วจะเข้ามาได้
พี่โคง
ไม่ใช่
ไปให้บ้าง แจกแล้วแจกแล้ว
เขาแจก
แจกอีกแล้ว
แจกเยอะ
ใช่ใช่ บ้านใกล้เรือนเคียงได้กิน
เดี๋ยว
ใช่
ก่อนจะบอกพี่พาเข้ามากลุ่มนี่คือรู้ประวัติเขาไหม
ไม่ต้องบอกว่าผมอะได้ยินแค่ชื่อพี่บอสพอเสร็จปุ๊บอะ พี่ชายเวลาพี่ชายเรารักใครอะเรารักด้วยเพราะว่าเรานับถือเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆเลยพี่ชายพี่บอสใจดี ใจดีมากแล้วบวกกับผมว่าเป็นซึมเศร้าด้วย เป็นซึมเศร้าใช่แล้วเขาบอกว่ามาอยู่ที่เนี่ยหายแน่นอนอยู่แบบครอบครัวเลยนะ
ไบโพล่ามาแทน
ใช่ครับพี่ก็เลยรักแล้วก็ขออนุญาตเขาสักนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขออนุญาตสักเลยนะครับนี่เพิ่งมาอยู่แค่หลักเดือนนะขออนุญาตสักเลย คือชอบในตัวเขาเลย
ใช่ครับรักดี
รักเลยฮะรักในความเป็นเขาอ่ะ
ใช่
เขาเป็นคนยังไงอะในสายตาน้องใหม่
เขาเป็นคนยังไง
ไอ้12 ปีเนี้ยคือความรู้สึกมันเกินแล้ว
ใช่ใช่
มาครั้งแรกอ่ะเขาให้ใจเรา ไม่ต้องพกอะไรมาเลยอย่างเรามาครั้งแรกเราขับ ZX มาเขาบอกว่ามึงจะเอามาทำไม วันหลังมึงเอารถเล็กๆมาก็ได้มึงไม่ต้องพกอะไรมาพกมาแค่ใจ อย่างเดียวแล้วก็นั่งคุยกับเขาเขาก็บอกว่าไม่ต้องเกรงอยู่แบบนี้อยู่แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเราแบบว่าอยู่ครอบครัวอย่าเกรง ใช่ครับผมก็เลยรัก
อยู่กับพี่ต๋อง SMD ต้องบอกว่าสายรถซิ่งนี่รู้จักต้องบอกว่าเป็นชั้นนำ เป็นเบอร์ต้นๆ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
พี่ไม่ต้อง
คือว่า
ถ่อมตัวหรอกเพราะว่าพี่ถ่อมไม่ลงแล้วเพราะว่าเนี่ยขนาดโต๊ะเก้าอี้พี่ยังเอาเปรียบผมเลยตอนนี้พี่จะมาถ่อมตัวให้เล็กไม่ได้
ไม่ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เรื่องรถซิ่งเนี่ยเป็นเรื่องของน้องชายผม story เขาเป็นของน้องชาย
น้องชายพี่คือ
นาดินเสียไม่ได้
โอ้โหนี่นะดินเสียไม่ได้ต้องบอกว่าสายซิ่งสายแว้นสายแข่งในสนามนี่ต้องรู้จักดีเลย
ผู้จัดรายการรถแข่ง
ใช่ไหมฮะ number one เลยนะน้องดินเนี่ยใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าต้นๆเหมือนกัน
ครับผมแล้วแต่ไปมาผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่ต๋องมาอยู่ในกลุ่มของครอบครัว69ด้วย
คือว่าบอสกับผมเนี่ยรู้ผมเนี่ยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ใช่ว่าคือ ดูเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับพี่
เจอเขาตอนนั้นประมาณอายุ18
อายุ18
ใช่ตอนนั้นบอสเขาอายุประมาณ18 19
แล้วทีนี้พี่ต๋องมีหน้าที่อะไรครับ
ตอนนี้ผมเหรอครับผมก็ช่วยดู ผมก็เป็นที่ปรึกษาเขาแล้วก็เป็น
อ๋อที่ตอนเปิดคลิปที่ผมถามพี่ที่พี่พูดเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผมก็คือ
เป็นที่ปรึกษา
ใช่แล้วก็เป็นดูแลเรื่องการตลาด
ของการทำอะไรฮะการตลาดมีอะไรบ้าง
ไซรัป
อืม
6162ครับ
6162เนี่ยนะ
เนี่ยครับ
อืมอืม
เนี่ยไส้ในคือมันของแท้หมด
อืม
เหมือนกันหมด
อืม
แต่ผมถอดตัวยาออกนึกไหมเพราะตัวยาเขาไม่ให้ไง
อืม
มันจะผิดกฎหมาย
อ่า
ผมก็เลยถอดตัวยาปุ๊บแจ้งจดอย.ทำถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ซึ่งมันไม่มี
อ๋อนี่จดอย.นะ
นี่มีอย.เราสามารถเช็คได้นะคุณโค้ก
ไม่ใช่อย่อยนะ
ไม่ใช่
งานคืออาชีพหลักของพี่มีอยู่แล้ว
เมย์ครับก็ช่วยที่บ้านทำดูแลค้าขายเลยขายไก่ใช่ครับผม
อ๋อมีธุรกิจที่บ้านอืม
แต่เวลาเขามีแบบว่าโปรเจกต์อะไรดีเนี่ยเขาจะเรียกผมแหละ
อืม
ให้เข้ามาเอ้ยพี่ผมมีนี่นะผมมีนี่นะผมอยากจะทำอย่างนี้ว่าโอเคเราช่วยกันเป็น consult กัน
อืม
ก็ลุยกันไป
ครับพี่ความรู้สึกกับ BOSS69
โอ้โหเขาเป็นน้องชายผมได้แบบดีมาก
พี่มองเขาเป็นคนยังไงพี่ มีเหตุการณ์กับพี่แบบที่แบบกับพี่
แค่มองตาเนี่ยเห็นแววตาผมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผมแบบ เฮ้ย ไม่ดีดีไม่ดีเขารู้เลย
อืม
เขาจะคอยถามผมตลอดให้พี่เป็นไรมั่งเฮ้ยดูวันนี้ดู ไม่สดชื่นไม่อะไรมีอะไรหรือเปล่าเลยเขาจะถามผมตลอด
อืม กรรมการ
ใช่เขาจะรู้หมด
อ่าฮะ
คือมองตาก็รู้แล้ว
ครับผมเอาแบบ
ดีดีดีน้องผม
มีเหตุการณ์ประทับใจไหมพี่กับ BOSS69สักเหตุการณ์มีไหม
ตอนนั้นผมเนี่ยอยู่เชียงใหม่
ครับพี่
คือว่าผมก็ยังไม่ได้มาหาเขาคือไปไปมามาหาหาอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วตอนนั้นแบบ ช่วงนั้นผมแบบดาวๆลงเรื่องแบบเรื่องการเงินเรื่องอะไรดาวๆลงเงี้ย
อ่าฮะ
น้องผมก็โทรมาเลย พี่อยู่ไหน บอกอยู่เชียงใหม่ครับพอดีมาคุยงานอยู่ที่เชียงใหม่
อ่า
เขาบอกพี่คุยงานเสร็จพี่กลับมาหาผมนะเออผมมีโปรเจกต์นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น เขาก็เรียกมาเลยบอกว่าพี่ต๋องเดี๋ยวผมเป็นไงมั่งมีเงินใช้ไหมมีอะไรเงินใช้มีเงินใช้ไหม เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้นะอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องผมว่ามันก็มีอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ
วางถุงใส่ปุ๊บเงินเข้าเลยปึ้ง
อือฮึ
แล้วเงินก็จะเข้าตลอดเลยปึ้งปึ้งปึ้งจะดูแลตลอด
อืม
ตอนนั้นเงินวันนั้นที่ผมเก็บไว้เนี่ยผมไม่กล้าใช้เลยนะ
เหรอ
ใช่ ไม่กล้าใช้
เพราะอะไรอ่ะพี่
น้องผมอะผมเดี๋ยวผมอาจจะกลัวเขาหาว่าผมเอาเปรียบเขาอะไรเงี้ยผมกลัวนะ
อ๋อ พี่ก็เลยเงินตรงนั้นก็เก็บไว้
เก็บไว้ครับ
สำรองไว้เผื่อน้องเราสักวันหนึ่งเขาอาจจะ
ใช่ ต้องได้ใช้อ่ะมันต้องมีนะมันต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะ
ต้องได้ เออ เพราะว่าแสดงว่าพี่อยู่เขามากี่ปีละ
โอ้ผมรู้จักตั้งแต่อายุ18ครับ
18อ่ะตอนนี้บอสเท่าไหร่60กว่าแล้ว
ไม่ถึง
นะไม่ถึงนะ
บอสประมาณ37
37ก็อยู่กับน้องเจมส์สวัสดีครับน้องชายต้องบอกว่ามาทีไร
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
ก็เจอนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นซามูไร <laughs> ซามูไร BOSS69เลยนะน้องเจมส์นะ
ครับ
เป็นไงตอนนี้อยู่กับบอสมากี่ปีแล้ว
อยู่มาตั้งแต่ออกมาเลยพี่ ออกมาได้
ตั้งแต่บอสออกมา
ก็ตั้งแต่ผมออกมาเขาปล่อยก่อน
เพราะอะไรอ่ะทำไมจะแบบว่าบ้านช่องไม่กลับเลยเลือกที่จะอยู่กับพี่ชายคนนี้ พี่บอส 69เรา
เพราะอะไรอ่ะก็อย่างที่ผมเดินตามเขาใช่ไหมพี่ ก็อย่างเรื่องตอนที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ย ก็คือเขาบอกว่าแต่ถ้ากูปล่อยออกไปเงี้ย
เจอเขาตั้งแต่ที่ไหน
เดี๋ยวกูจะ คลองไผ่ครับ
คลองไผ่เหรอ
ก็คือเขาบอกว่าถ้ากูปล่อยออกไปเงี้ยเดี๋ยวกูจะส่งเสียมึงพี่ก็รู้อยู่คนข้างในเหมือนแบบเวลาใครปล่อยก็พูดอย่างเงี้ยเกือบทุกคนอ่ะ
คนปล่อยส่วนมากก็จะหลอกคนอยู่นะข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
ส่วนมากนะโดยส่วนมากเลย 100% แม่งก็มี99อ่ะ
แล้วทีนี้เขาปล่อยออกมาใช่ไหมพี่อย่างวันแรกเลย เขาโอนเงินให้พ่อผม20,000แล้วก็เอาเงินให้ผมอีก8,000เพราะว่าตอนที่แบบผมอยู่ในผมก็ไม่คิดว่าเขาจะ แบบทำจริงๆอะไรเงี้ยพี่และอย่างเขา
คงจะพูดไปวันนั้นวันนั้นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับอีกอย่างเขาไม่ฝากผมคนเดียวนะเขาฝากหลายคนเลยพี่
ที่เคยเจอกันอยู่ข้างในอะนะ
ใช่ครับ
พอออกมาแล้วเขาฝากให้ทุกคนเลย
ใช่ครับพี่ ก็คือเขาส่งเสียผมยันปล่อยไหนจะดูแลทางพ่ออีก แต่ทีนี้เราออกมาเราก็เลยแบบตอบแทนบุญคุณเขาด้วยอะไรเงี้ยพี่
แสดงว่าเราคิดไว้ตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วใช่ไหมกับการที่เขาช่วยเหลือเรา
ใช่ครับ
คอยดูแลส่งเสียเราเนี่ย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าออกมานี่กูต้องมา ใช้หนี้บุญคุณเขา
ใช่และอย่าง
ประมาณนั้น
ผมไม่เคยเจอคนแบบเขาด้วย ผมยังบอกไม่ถูกอะพี่ มันซึ้งอะ
คำถามสุดท้ายเลย อย่าโกรธพี่นะ
ครับ
พี่ถามไปฟันหน้าไปไหนฟันหน้า ไปไหน
โอ้โหหลายเรื่องพี่
บอกแล้วนะว่าโกรธไม่ห้ามโกรธแล้วตอบคำถามสุดท้าย หายไปไหนฟันหน้าหายไปไหน เนี่ยก็โกรธพี่อีกแล้วบอกว่าอย่าโกรธพี่นะอย่าโกรธพี่นะแล้วพี่ถามไป
ไหนจะนายไหนจะตำรวจ
โอ้โหคอมแบท
รถล้มด้วย
ส่วนมากคอมแบท
เนี่ยพี่ก็รู้อยู่
ก็บอกว่าดีแค่นั้นแหละเอางี้ว่ะเจอบอสมากี่ปีแล้วอยู่กับบอสมากี่ปีแล้ว
เจอตั้งแต่ ข้างใน2 ปีเนี่ยแหละแล้วก็ออกมาเลยนะเจอ
ที่ไหนข้างในอยู่ที่ไหน
คลองไผ่
คลองไผ่เหรอ
6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วเป็นไงนิสัยบอส
เบิ้ลคำซีวาว
เบิร์ดคำซิวาเพราะว่า
ไม่มีคำพูดแล้วไง จริงๆของแท้
ยังไงอะเป็นยังไงมันคือยังไงไม่มีคำพูดนะเราเจอคนมาเยอะผ่านคุกมาเยอะใช่ไหมแต่คนนี้นี่คือเราหมดคำพูดเลยเหรอ
บอกไม่ถูกว่ะ ใช่ใช่ เออ
เขาเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยคุณไปพูดเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ก็คุณไม่พูดนะผมก็ต้องตีไปอย่างนั้นดิก็พูดสักทีดิพูดมาสักหน่อยสักนิดนึงอะจากปากคนที่หลุดหลุดรั่วๆอย่างเงี้ย
อ้าวก็ สักนิดเหรอ ไม่ก็คือถ้าบอกว่าดีดีใช่ป่ะก็เหมือนเราแบบ ใช่ป่ะ
อ๋ออ้าว
ก็ไม่มีคำพูดกับเรานี่
มันก็ต้องพูดนะหน่อยดิคนเขาดีไม่บอกเขาดีเหรอ
ดีดีดี เนี่ยทักไปเนี่ยเพื่อนเอ๋ยหิว ส่งเลขมา
ให้ทีอะไร
ทีละ
หิวทีให้ทีอะไร
ทีละห้า
5 ตัว
เฮ้ย5,000ดิ
5,000โอ้โหหิวทีละ 5,000 เลยเหรอ
อาทิตย์หนึ่งสองรอบอ่ะ
โอ้โห
พลังมาอย่าหิวบ่อยนะ
โอ้โห
อย่างของแท้ของแท้
เหรอ
ตากล้องแม่งเหมือนมีลูกปืนที่แม่งหมุนได้หมด
<laughs> เอาครับก็ฝากด้วยนะครับนี่
แล้วพอมันไลฟ์ไปป่ะมันเกิดพลังไง ที่เห็นอ่ะพลังซิกละ
เหรอใช่เหรออ๋อไอ้พลังที่เรื่องที่โกนหัวนี่พลังซิกเหรอ บุ๊กกันนะเสียบุ๊กกันนะ ชิบหายนะเดี๋ยวกูดังกันใหญ่นะเดี๋ยวกูกินไปเดี๋ยวเป็นเหมือนบุ๊กทำไงเนี่ยเดี๋ยวไปโกนหัวเพ้นหัวอย่างนี้ล้อกับกระพุงกระพือเลยนี้อย่าลืมนะครับผมต่อไปก็นึกถึงโค้กก็ต้องนึกถึง6162ไป แม่งยากว่ะบอสเจอ10 กว่ารอบแล้วไม่เคยได้คุยไม่ถึง10 ประโยคอ่ะ เดี๋ยวต้องพลาดเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวต้องพลาดเดี๋ยวต้องมอมเดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ นะ